เมื่อประเทศไทยพยายามจะโชว์พยายามจะอวดเราก็จะเห็นรากเหง้าของวัฒนธรรมเขมรในสังคมไทยอย่างชัดเจน ขอบคุณที่อนุรักษ์อักษรเขมรและรอยสักของเขมร อยากจะเป็นขอมจนตัวสั่นแต่อ่านตัวอักษรขอมไม่ออก อยากเรียนภาษาเขมรไหมฉันสอนให้พวกคุณได้นะ สักยันต์ไทยหรือสักไทยดั้งเดิมสมัยก่อนเป็นเพียงการสักโดยพระภิกษุสงฆ์หรือพราหมณ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นโดยรอยสักได้พัฒนามาหลายยุคหลายสมัยหลายพันปีภายใต้อิทธิพลนักปราชญ์ทางศาสนาที่แตกต่างกันหลายประการกระทั่งการสักยันต์ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นทำให้อาจารย์หลายสำนักรวมไปถึงลายสักยันต์กลายไปเป็นที่รู้จักจวบมาถึงจนปัจจุบันซึ่งการออกแบบ Yantra มันก็มีอยู่ในศาสนาฮินดูอินเดียและได้รับการดัดแปลงจากชาวไทยเนื่องจากศาสนาพุทธจากอินเดียที่อยู่ใกล้เคียงโดยว่ากันว่าตัวอักษรเป็นตัวอักษรขอมไทยใช้ในทางศาสนาจิตวิญญาณในประเทศไทยซึ่งขอมไทยก็มีรากมาจากขอมเขมรอีกทีหนึ่งแต่ตัวสะกดและการอ่านออกเสียงอาจจะแตกต่างกัน โดยคำว่าสักยันต์นั้นก็มาจากภาษาไทยบวกกับภาษาสันสกฤตสักแปลว่าแตะหรือสักมาจากภาษาไทยไทย ยันซึ่งมีตัวเต่าการันมาจากภาษาสันสกฤตที่มาจากคำว่ายันตรา
แปลว่าตารางหรือลายเส้นเป็นตัวเลข อักขระหรือรูปภาพที่เขียนสัก
ซึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงและได้สักยันต์ไทยกับอาจารย์หนูกันภัยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักแสดงสาวแองเจลิน่า-โจลี่นักแสดงสาวใจบุญที่มีรอยสักไทยเต็มแผ่นหลังทั้งยันต์ 5 แถวเสริมดวงเพิ่มเสน่ห์ความสำเร็จและป้องกันภัยอันตราย
ยันโภคทรัพย์
การเงินการค้าขายมีคนเมตตา ยันฉัตรเพชรอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยโชคลาภ ยันเสือเหลียวหลังเพิ่มอำนาจบารมีมีคนเมตตา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเพื่อนบ้านของเราได้มาเห็นยันของแองเจลิน่า-โจลี่พี่ๆชาวเน็ตเพื่อนบ้านเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก่อนไปดูความคิดเห็นแอดขอย้ำอีกครั้งตั้งใจร่มๆกันนะวัยรุ่นพุทโธธัมโมสังโฆ ถ้าพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลย ความคิดเห็นแรกเพื่อนบ้านได้บอกไว้ว่าก็ขอขอบคุณแล้วกันนะที่ใช้อักษรเขมรบนรอยสักของคุณ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันคืออักษรประจำชาติเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเมื่อประเทศไทยพยายามจะโชว์พยายามจะอวดเราก็จะเห็นรากเหง้าของวัฒนธรรมเขมรในสังคมไทยอย่างชัดเจน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าขอบคุณนะที่ชาวเสียมใช้อักษรเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของผู้คนและนั่นเป็นร้อยๆปีวัฒนธรรมก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามีความสุขกับโพสต์ของคุณนะยังไงโลกก็รู้ยังไงผู้คนก็จะยืนหยัดในเรื่องจริง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าคุณอ่านมันได้ไหมล่ะ ประมาณว่าคนไทยอ่านออกหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าลายสักไทยแต่ยันเป็นของเขมรขอบคุณที่รักยันของเขมร ความคิดเห็นต่อมาคอมเมนต์ไปในเชิงเดียวกันว่าขอบคุณนะที่ช่วยสนับสนุนตัวอักษรเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าแม้แต่เองเจลิน่าเองก็ยังรู้ว่ามันมาจากกัมพูชาแต่คุณก็ยังจะต่อสู้เพื่อความหวังของคุณ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าว้าวสุดยอดของประเทศก๊อปปี้แลนด์ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าแต่ยันมันมาจากที่ไหนนะพ่อหนุ่มยันน่ะมันมาจากประเทศอะไรกันนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามีตัวอักษรเขมรอยู่บนหลังของเธอจริงๆโธ่เพื่อนจะอ้างว่าทุกอย่างเป็นของคุณไม่ได้นะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเฮ้ยนั่นฟังดูตลกไปเลยสักยันต์ไทยแต่ใช้ตัวอักษรเขมรนี่มันปี 2023 แล้วนะเพื่อนไม่มีประเทศไหนจะเชื่อคนไทยอีกแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าอยากจะเป็นขอมจนตัวสั่นแต่อ่านตัวอักษรขอมไม่ออก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าฮ่าฮ่าฮ่า มันดูเหมือนรอยสักเขมรนะคุณก๊อปมาจากประเทศกัมพูชาหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ารอยสักไทยแต่อักษรเขมรว้าวมันมหัศจรรย์จริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้ขอบคุณอีกแล้วแหละ ขอบคุณอีกครั้งนะประเทศไทยที่คอย support สนับสนุนยันต์ของเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า อยากเรียนภาษาเขมรไหม ฉันสอนให้พวกคุณได้นะ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า อักษรเขมรทั้งนั้นจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอบคุณที่อนุรักษ์อักษรเขมรและรอยสักของเขมร คนต่อมาได้บอกไว้ว่า โจรเสียมนี่เก่งจริงๆ เรื่องทำตัวบ้าๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า น่าละอายสำหรับคุณที่พยายามบิดเบือนความจริง การไม่ยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่น่าละอาย และขอปิดท้าย2คอมเมนต์จากคนไทยได้บอกไว้ว่า ผมเกรงว่าเขมรจะพยายามอ้างว่าอาจารย์หนูเป็นชาวกัมพูชา และคนไทยสุดท้ายได้บอกไว้ว่า ฉันปวดหัวมากนะเจอพวกกุนขแมร์ จากที่แอดได้ลองอ่านหลายๆคอมเมนต์และลองอ่านหลายๆสื่อ บางสื่อก็บอกว่าเขมรคือขอม บางสื่อก็บอกว่าขอมไม่ใช่เขมร แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย และก่อนจะจากกันไปเช่นเดิมขอบคุณเม้น1เม้น2ขาประจำมาไวกันจริงๆ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้มาคอมเมนต์เร็วๆกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ